Highlight of the Month Entertainment Movie ประจำเดือนสิงหาคม เมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ชั่วร้ายค้นพบว่าการกำจัดคู่แฝดที่อาศัยอยู่ในจักรภพคู่ขนาน เป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับตนเอง เพื่อไม่ให้มีใครโค่นล้มเขาได้ เขาจึงเริ่มต้นเดินทางล่าข้ามมิติ เพื่อกำจัดคู่แฝดของเขาทีละคน จนมาเจอแฝดคนสุดท้ายที่ลุกขึ้นต่อต้าน และขัดขวางแผนการก้าวขึ้นเป็นเดี่ยวมหาประลัยที่จะมีได้เพียงคนเดียว The One นำแสดงโดยเจ็ตลี เสาร์ที่ 31 สิงหาคม เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง Kix ช่อง 311 หลังจากการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของผู้เป็นมารดา สองพี่น้องจำต้องกลับมายังบ้านเกิดอีกครั้ง แอนนี่ แม่ม่ายลูกติด พบว่านิโคลพี่สาวของเธอ ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังพิธีศพ แอนนี่เริ่มตามสืบพี่สาวที่หายไป เมื่อยิ่งสืบสาวลงไปลึกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งค้นพบสิ่งไม่ชอบมาพากล อันน่าสะพรึงกลัวที่ซุกซ่อนอยู่ภายในบ้านมากยิ่งขึ้น The Pack บ้านหลอนซ่อนตาย ศุกร์ที่ 9 สิงหาคม เวลา 5 ทุ่มตรง ทาง ทิว ช่อง 505 Scream Fest เทศกาลหนังสยองขวัญฟอร์มเล็ก จากผู้กำกับขึ้นชื่ออย่างเวส คราเวน เริ่มต้นจากหน้ากากผีสุดหลอน ที่กลายเป็นหนังสยองขวัญชื่อดัง ที่หลายๆ คนต้องจดจำในชั่วข้ามคืน ทิว พร้อมให้คุณได้สยองถึง 3 ภาค ในเวลา 2 ทุ่มตรงตลอดทั้งเดือน ศุกร์ที่ 9 สิงหาคม พบ Scream หวีดสุดขีด ศุกร์ที่ 16 สิงหาคม พบ Scream 2 หวีดสุดขีดภาค 2 ศุกร์ที่ 23 สิงหาคม Scream 3 หวีดสุดท้าย นรกยังได้ยิน เตรียมหวีดสยองได้ทุกคืนวันศุกร์ 2 ทุ่มตรงตลอดเดือนสิงหาคม ทางทิวช่อง 505 Harry Potter Festival ทุกสุดสัปดาห์ในเวลา 1 ทุ่มตรง พบสุดยอดภาพยนตร์แฟนตาซี จากนวนิยายขายดี ผลงานการประพันธ์อันโด่งดังของ J.K. Rowling กับเรื่องราวการผจญภัยของพ่อมดหนุ่มแฮร์รี่พอตเตอร์และเพื่อนสนิททั้งสองคน รอนวิสลีย์และเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ ภายในโลกเวทมนต์เหนือจินตนาการ ท่ามกลางนักเรียนโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มด และเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์สู่ภารกิจที่ต้องเอาชนะพ่อมดผู้ชั่วร้ายลอร์ดวอลเดอมอร์ วอร์เนอร์ทีวีฉายให้คุณได้รับชมต่อเนื่องตลอดเดือนถึง 6 ภาค วันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม เวลา 1 ทุ่มตรง พบแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม เวลา 1 ทุ่มตรง พบแฮร์รี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับ วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม เวลา 1 ทุ่มตรง พบแฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี วันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม เวลา 1 ทุ่มตรง พบแฮร์รี่พอตเตอร์กับภาคีนกฟีนิกซ์ วันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม เวลา 1 ทุ่มตรง พบแฮร์รี่พอตเตอร์กับเจ้าชายเลือดผสม วันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม พบแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูตภาคหนึ่ง จุใจกับภาพยนตร์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์เหนือจินตนาการจาก Warner TV ช่อง 327 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนสิงหาคม TOTiptv More than just TV Highlight of the Month Entertainment Music ประจำเดือนสิงหาคม เด็กหนุ่มอายุ 17 ที่ก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินเต็มตัว จากกระแสตอบรับของแฟนๆ ทำให้ผลงานล่าสุดอย่างซิงเกิล What About Love พุ่งขึ้นท็อป 10 เป็นซิงเกิลขายดีบนร้านค้าออนไลน์อย่างรวดเร็ว มิวสิกวิดีโอเพลง Say Something และ Say You Are Just a Friend ใน YouTube ของเขามียอดวิวมากกว่า 22 ล้านวิว ด้วยเสียงร้องและการเต้นที่มีเสน่ห์ทำให้นักร้องหนุ่มอัสตินมาโฮนกลายเป็นที่รู้จักของสาวๆ ในยุคนี้ Channel V August Breakout Artist อัสตินมาโฮนทาง Channel V Inter ช่อง 353 MTV จะพาคุณไปสุดเหวี่ยงกับปาร์ตี้ และเทศกาลดนตรีครั้งยิ่งใหญ่ พร้อมใส่ไม่ยั้งไปกับความมันสนั่นเกาะบาบาลิก ในเทศกาลดนตรี Ibiza Rocks 2013 พร้อมประมือกับศิลปินสุดฮิป ทีนี่เทมปา ดิซซี่รัสคอล วงร็อกสุดแนวบิปซี่ไคโร เบดี้ไอและศิลปินอื่นๆ อีกมากมาย มอบความบันเทิงต่อเนื่อง 5 ชั่วโมงเต็ม ใน MTV Ibiza Rocks 2013 วันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนี้ เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง MTV Live HD ช่อง 363 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนสิงหาคม TOTiptv More than just TV Highlight of the Month Entertainment Series ประจำเดือนสิงหาคม ศัลยแพทย์มือดีอย่างดรเจสันโคต้องมาเผชิญกับความลับอันแสนดำมืด เมื่อเขาค้นพบว่าตัวเองมีความผิดปกติทางบุคลิกภาพ ในเวลา 2 ทุ่ม 25 ของทุกคืน เขาจะเปลี่ยนบุคลิกกลายเป็นเอียนไพรซ์ชายผู้มีนิสัยตรงข้ามกับเจสันอย่างสิ้นเชิง ทั้งหัวรุนแรง ต่อต้านสังคม และพร้อมที่จะก่อความวุ่นวาย เจสันจึงพยายามที่จะยับยั้งบุคลิกนั้นของเขาเอาไว้ทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเขาเองและคนรอบข้าง Do No Harm เริ่มพุธที่ 7 สิงหาคม เวลา 4 ทุ่มตรง ทาง Universal Channel ช่อง 303 มินแทยอนอัยการผู้เที่ยงธรรม เกิดประสบอุบัติเหตุระหว่างขับรถ และถูกแวมไพร์ตนหนึ่งกัดเข้า จึงทำให้เขากลายเป็นแวมไพร์ แทยอนปฏิเสธที่จะใช้ชีวิตอย่างแวมไพร์และดำรงอยู่ด้วยการดื่มเลือดจากศพเพียงอย่างเดียว ความสามารถจากการเป็นแวมไพร์ของเขา ยังถูกนำมาใช้ในการสืบสวนคดี และนำตัวผู้กระทำผิดมารับโทษ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคดีปริศนาที่บ่งชี้ว่า มีแวมไพร์เป็นต้นเหตุ แทยอนต้องสืบหาเบื้องหลัง และความจริงของเรื่องราวทั้งหมด รวมถึงเหตุผลที่เขาต้องถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแวมไพร์ Vampire Prosecutor เริ่มศุกร์ที่ 23 สิงหาคม เวลา 6 โมงเย็น ทาง Channel M HD ช่อง 306 Dexter Morgan ด้านหนึ่งเขาคือนักนิติวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการกระจายของเลือด และคอยช่วยงานตำรวจในการคลี่คลายคดีต่างๆ ส่วนอีกด้านหนึ่ง เขากลับเป็นฆาตกรโรคจิตต่อเนื่อง ที่คอยไล่ฆ่าและทรมานฆาตกรผู้กระทำความผิด แต่แล้วเมื่อเขาได้พบกับฆาตกรรายหนึ่ง ที่มีวิธีฆาตกรรมที่แยบยลคล้ายกับวิธีการของเขา เด็กสเตอร์จะหาวิธีกำราบคู่มือที่สมน้ำสมเนื้อคนนี้ได้อย่างไร ติดตามชมได้ใน Special Program on Weekend Dexter Season 1 ฉายต่อเนื่องได้ครบทั้งซีซั่นในวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม เวลาบ่าย3โมง20 เป็นต้นไป และวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม เวลาเดียวกัน ทาง Fox Crime HD ช่อง 383 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคม TOTiptv More than just TV Highlight of the Month Sport ประจำเดือนสิงหาคม พบกับรายการ All Star Cast ที่จะพาคุณไปพบกับเหล่าคนดัง พร้อมมาโชว์ลีลาการตกปลาขั้นเทพ และตะลุยไปกับเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างที่คุณคาดไม่ถึง All Star Cast ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง Outdoor Channel HD ช่อง 53 เจาะลึกสัญลักษณ์วัวกระทิง สุดยอดเครื่องหมายการค้าของรถซุปเปอร์คาร์จากแดนมักกะโรนี กับการเจาะลึกข้อมูลรถหรู Lamborghini Gallardo ซุปเปอร์คาร์ที่สมบูรณ์แบบแบรนด์หนึ่งของโลก พร้อมทดสอบสมรรถนะด้วยอัตราการเร่งแบบเร็วทะลุนรก ในซุปเปอร์คาร์ Lamborghini วันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม เวลาเย็น 6 โมงครึ่งทาง Motor Vision HD ช่อง 261 ยานพาหนะขนาดใหญ่ที่ส่งเสียงดังสร้างความรำคาญไปทั่ว แต่โลกนี้จะอยู่อย่างไร ถ้าหากขาดรถบรรทุก พบกับเรื่องราวของรถบรรทุก สุดยอดเครื่องยนต์พันอึด เพื่อใช้ในการขนส่งสิ่งของขนาดใหญ่ เจาะลึกชีวิตคนขับ เปิดเผยให้เห็นภารกิจรับใช้โลก ที่รถคันยักษ์ถูกมองข้าม Truck World จันทร์ที่ 19 สิงหาคม เวลา 3 ทุ่ม 20 นาที ทาง Motor Vision HD ช่อง 261 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ TOTiptv More than just TV.
Highlight of the Month Kids ประจำเดือนสิงหาคม คิสโคเอาใจคุณหนูๆ ด้วยการ์ตูนเหนือจินตนาการสุดมันในช่วง Sci-Fi Kids ที่อัดแน่นการ์ตูนแนววิทยาศาสตร์สุดล้ำ พร้อมมอบช่วงเวลาแห่งความสนุก ตื่นเต้น เพลิดเพลินให้คุณหนูๆได้ทุกวัน หลังจากย้ายมายังที่อยู่แห่งใหม่ แมดแฮตเตอร์ได้พบกับโรงภาพยนตร์ The Coronet ซึ่งเป็นประตูมิติที่นำพาเขาไปสู่การผจญภัยสุดหฤหรรษ์ด้วยพลังจากแว่นตาหลากมิติทำให้แมทสามารถท่องไปยังมิติต่างๆ โดยมีโรซี่กับโกเมส เป็นผู้ติดตามและผู้นำทาง ที่มาช่วยกันผนึกเหล่าอสูรร้ายที่หลุดมาจากในภาพยนตร์ นิทาน และตำนานปรัมปรา แมทและพวกพ้องจะสามารถต่อกรกับลอร์ดเทโนร็อก ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดได้หรือไม่ ติดตามให้กำลังใจพวกเขาได้ใน Mad Hatter Chronicles เริ่มวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ทาง คิสโค ช่อง 403 ในอีก 10,000 ปีข้างหน้า มวลมนุษยชาติถูกคุกคามจากยุคน้ำแข็ง CG กัปตันแห่งยานท่องเวลา Time Flyer ได้รับคำสั่งให้ออกค้นหาแหล่งที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ แต่ยานเกิดอุบัติเหตุจนต้องลงจอดในยุคศตวรรษที่ 21 ที่นี่เธอได้พบกับอีธาน เอมิลี่ และลูอิส เด็กทั้ง 3 คนที่เข้ามาช่วยเหลือเธอในภารกิจยิ่งใหญ่ครั้งนี้ ติดตามการผจญภัยของพวกเขากับการไขปัญหาวิวัฒนาการของโลกสุดลึกลับ พร้อมการเผชิญกับสภาพอากาศอันแสนผันผวนและฝูงสัตว์ที่หิวกระหาย ใน The Future is Wild ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป และวันเสาร์อาทิตย์ในเวลา 6 โมงเช้า ทาง Kiss Co ช่อง 403 พบกับทีมกำจัดสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดจากต่างดาว Alienator นำทีมโดย อีราเคน พร้อมกับลูกทีมแฮร์รี่บล็อกส์ ลูซี่ไมล์และเวนเกรย์ในภารกิจต่อกรกับจีนัส เอเลี่ยนต่างดาวที่แฝงมาพร้อมกับอุกกาบาตจากนอกโลก พวกเขาจะใช้ความสามารถพิเศษของแต่ละคน ในการขับไล่แขกไม่ได้รับเชิญจากต่างดาว เพื่อไม่ให้เป็นภัยกับโลกของพวกเขาในอนาคตได้หรือไม่ ติดตามชมได้ใน Evolution ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป และวันเสาร์อาทิตย์ในช่วงเช้า 8 โมง 20 นาทีเป็นต้นไป ติดตามชมการ์ตูนสุดล้ำเหนือจินตนาการในช่วง Sci-Fi Kids ได้ทุกวันที่ Kiss Co ช่อง 403 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนสิงหาคม TOT IPTV More than just TV.